ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดราคาเหลือเพียง ถูกขนาดนี้พลาดได้ยังไงล่ะคะ เนื้อหาอัดแน่นเน้นการฝึกแต่งประโยคแบบพื้นฐาน เวลาเอาไปสื่อสารจริงเนี่ย ก็จะได้สื่อสารได้คล่องขึ้นไงคะ ถ้าจะเอาแค่เรื่องของทฤษฎีหลักการใช้แกรมมาต่างๆ Google Search ดูได้ สำนักพิมพ์ไหนก็จะมีหลักทฤษฎีที่มันเหมือนกันทั้งนั้นแหละค่ะ ความแตกต่างที่คอร์สนี้มีนะคะ ก็คือฝึกให้เราแต่งประโยคเองจากคำศัพท์หรือว่า guideline ประโยคที่มีให้นั่นเองค่ะสำหรับคนที่คิดว่าแกรมมายังไม่แน่น เข้าใจ tense ไม่พออ่ะเราก็มีปูพื้นฐานให้ด้วย และนั่นคืออัปเกรดหนึ่ง หลังจากอัปเกรดหนึ่งแล้วเรายังไม่ปล่อยให้คุณไปไหน ยังไม่ say bye ค่ะ จับมาต่ออัปเกรดสองเลย ผูกกันเป็นคอร์สเดียว อัปเกรดสองคือการฝึกแต่งประโยคตาม guideline ที่ kru som มีให้ และคำศัพท์ที่เห็นบ่อยเหล่านี้แหละค่ะ เป็นศัพท์ที่ kru som จะเอามาให้เราได้ฝึกแต่งประโยค เช่น คุณกินข้าวกับอะไร คุณกินข้าวกี่โมง เมื่อคืนนี้เข้านอนกี่โมง คืนนี้จะไปกินข้าวด้วยกันไหม จะเห็นว่าคำศัพท์กินข้าวเป็นศัพท์ที่เราต่างก็รู้อยู่แล้ว take breakfast have breakfast have dinner eat แต่พอเอามาทำเป็นประโยคที่สื่อสารได้จริงเนี่ย มันจะต้องขึ้นอยู่กับไหวพริบการสร้างประโยค ใช้เวลาในการคิดมากน้อยแค่ไหน Will you would you are you going to what did you have for จุดจุดจุด เหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่เราจะเจอในคอร์สแบบวนๆไปค่ะ ดังนั้นใครที่ชอบเรียนแล้วลืม ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา เหมาะสมที่จะลงคอร์สนี้มากเลย เพราะในแต่ละบทเราจะมีการเชื่อมโยงกัน เนื้อหาที่คุณเรียนจาก อี พี หนึ่ง ก็จะไปเจอใน อี พี สอง อัปเกรดหนึ่งเรียนมาแล้วก็จะไปโผล่ในแบบฝึกหัดของอัปเกรดสองนะคะ และที่สำคัญคือคอร์สเรียนนี้ไม่มีหมดอายุค่ะ เรียนได้ตลอดชีพ พร้อมรับการบ้านที่เป็นเนื้อหาอัปเดตใหม่ให้เป็นโบนัส ทุกๆเดือนเลยค่ะ ทั้งหมด ห้าสิบ ชั่วโมงเต็มค่ะ ในราคานี้ ถูกขนาดนี้อย่าดูคุณภาพที่ราคานะคะ เพราะว่าใจดีจริงๆค่ะ ช่วงล็อกดาวน์มีคน request เข้ามาเยอะว่า kru som ค่ะ ไม่มีส่วนลดเลยเหรอคะ มีค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้น เย้ อีบุ๊กออนไลน์นะคะ รวบรวมประโยคสำเร็จรูปที่เอาไว้ใช้สื่อสารได้เลยในสถานการณ์ที่ต่างกัน ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แจกฟรีค่ะ ปรบมือสิคะรออะไรอยู่ แจกฟรีให้กับคนที่สมัครในช่วงโปรโมชั่นนี้นะคะ เอ้าสมาชิกเก่าแล้วคะครู โอ้โอ้เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ สมาชิกเก่าสมัครไว้นานแค่ไหน มาเคลมสิทธิ์ได้ค่ะ เพียงทัก ไลน์ at English Fit and Firm นะคะ ฟรีเช่นกันค่ะ ลดแลกแจกแถมแบบนี้นานๆทีมีครั้งนะคะ สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ at English Fit and Firm ค่ะ